พี่น้องชาวไร่อ้อยมากันครบเลย ไม่ใช่มารวมตัวไปร้องหมอลำนะแต่ไปถึงทำเนียบเพื่อยื่นข้อเสนอสุดปังกับนายกแพทองธาร บอกเลยว่าคราวนี้เรื่องฝุ่น PM 2.5 ไม่ใช่เรื่องเบาๆแล้วนะ วันที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 9 โมงเช้าณทำเนียบรัฐบาล ตัวแทนสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยนำทีมโดยคุณมนตรีคำพล ไปพบนายกแพทองธาร พร้อมรัฐมนตรีอีกเพียบ เหมือนจะยกกระทรวงทั้งคณะมาเคลียร์ใจ ซึ่งเป็นการหารืออย่างเป็นทางการและรัฐบาลรับฟังเต็มที่ ตัวแทนเกษตรกรก็ขอบคุณนายกที่หนุนอ้อยสดไม่เผาแบบเต็มร้อย บอกเลยว่ารัฐบาลนี้ไม่เล่นกับฝุ่น และเขาก็ยื่น 3 ข้อเสนอม้วนเดียวจบ ข้อ 1 ขอเงินช่วยเหลืออ้อยสดตันละ 120 บาท โอนเข้าบัญชีตรง ข้อ 2 เสนอให้ช่วยเรื่องใบอ้อย เครื่องจักรและก็อื่นๆ ซึ่งต้องประกาศล่วงหน้า และข้อ 3 เนี่ยขอเสริมกองทุนอ้อยและน้ำตาลให้เข้มแข็งถาวรไม่โยกเยก นายกแพทองธารฟังแล้วก็ไม่ได้แค่พยักหน้าเล่นๆนะ เธอออกปากชัดว่ารัฐบาลรู้ดีว่าเกษตรกรเสียสละ และจะเร่งประชุมด่วนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาวิธีที่เหมาะสมและเป็นธรรม ไม่ใช่แค่เอาใจใครคนเดียว ที่เด็ดสุดตัวแทนเกษตรกรยังเสนอไอเดีย work work เช่น เอาใบอ้อยไปทำไฟฟ้า เพิ่มมูลค่าอ้อยให้กลายเป็นสินค้าฮิต แล้วก็เอากำไรเนี่ยกลับมาเติมกองทุนอ้อยให้มั่นคง มองอีกมุมนะ นี่คือโมเดลที่รัฐบาลกับเกษตรกรจับมือกันทำเพื่ออนาคตเกษตรกรได้แรงจูงใจ สิ่งแวดล้อมไม่พัง คนเมืองหายใจโล่งขึ้น อ้อยไทยก็มีอนาคต ไม่ต้องเผาก็อยู่ได้ แค่มีนโยบายที่ใช่ สุดท้ายนี้ถ้ารัฐบาลฟังจริงทำจริง และเกษตรกรร่วมมือกัน PM 2.5 ก็อาจจะเหลือแค่ตำนานเหม็นๆในอดีต ใครเชียร์แนวคิดนี้ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดู แล้วคอมเมนต์หน่อยว่า คุณอยากเห็นอะไรดีๆ จากไร่อ้อยอีกบ้าง